สวัสดีครับ ผมมาร์ควิทยวัฒน์เท้าคำลือนะครับผม V สิบเอ็ด ครับ
สวัสดีครับบอสครับธนบัตรงามกุมลชัย V สิบ ครับ
สวัสดีค่ะพระแพรค่ะหรัญญามโนริหากุล V เก้า ค่ะ
สวัสดีครับ ปออันนบทองบริสุทธิ์ V สิบสอง ครับผม
ก็ดีใจมากครับ ที่แบบว่าเหมือนความฝันได้ไปเป็น สิบสอง คน
รู้สึกดีใจมากครับโล่งแบบแบบกดดันมานานนะครับ
แพรขอฝากถึงคุณแม่ละกันค่ะว่าอ่าขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้แพรได้มายืนถึงจุดจุดนี้ แล้วก็จะพยายามเต็มที่นะคะ จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆอีก แปดสิบแปด คนด้วย ความฝันของทุกคนอยู่ตรงนี้แล้ว พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากพ่อฝากแม่นะครับว่า มาร์คทำได้แล้วนะ ภูมิใจได้แล้ว ลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกที่เอาแต่ใจต่อไปแล้ว ต่อไปจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจให้ได้ครับผม
ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่ครับที่แบบว่าคอยสนับสนุนบอสมาตลอดก็วันนี้บอสก็ทำได้แล้วนะครับ ก็คิดถึงยังเลย
คิดถึงเนาะ
คริสถึงมาก
คริสถึงมาก
ก็ขอบคุณพ่อแม่มากๆเลยครับ ที่ทำให้ปอได้มีวันนี้ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับให้แบบสมกับที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะครับ ขอบคุณมากครับ
ร่าเริงคุยเก่งเข้ากับคนง่ายอะค่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นเป็นคนเฮฮาสนุกสนานล้นล้นรั่วๆเนาะอ่า
สำหรับผมนะครับก็คงเป็นเพราะว่าติดพูดเหนือครับผมเป็นคนเชียงใหม่ครับผม อ่านะครับ
ก็จุดเด่นก็เรื่องเต้นมาครับ ก็ว่างๆไม่มีอะไรก็เต้นอย่างเดียว
ก็น่าจะเป็นเรื่องยิ้มอะครับ เพราะว่ามีอะไรก็ชอบยิ้มครับผม